เทยทายบอลมาแล้วจ้าทุกคน เทยทายบอลวันที่ 12 ตุลาคมนะ คืนนี้คืนวันพุธนั่นเองนะ ก็วันนี้ฟุตบอลเตะเยอะนะ เตะหลายคู่เหมือนกัน เช่นเคยนะ เทยทายบอลยกสถิติผลฟุตบอลมาให้เพื่อนๆได้วิเคราะห์ไปพร้อมกันว่าบอลที่จะเตะแต่ละคู่ในคืนนี้ผลสกอร์จะออกมาสูงหรือว่าต่ำนั่นเองนะจ๊ะ ก็วันนี้ยกมา 5 คู่จากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้ง 5 คู่เลยนะ มาดูคู่แรก เป็นคู่ของบาร์เซโลนาแล้วก็อินเตอร์มิลานนะ คู่ที่2เนี่ยเป็นคู่ของวิกตอเรียพาลเซนแล้วก็บาเยิร์นมิวนิก คู่ที่ 3 เป็นคู่ของกลาสโกเรนเจอร์นะแล้วก็ลิเวอร์พูล คู่ที่4เนี่ยเป็นคู่ของสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็โอลิมปิกมาร์เซย์นะ คู่สุดท้ายเป็นคู่ของสเปอร์แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ต ทั้ง 5 คู่ที่เรายกมาวันนี้ เตะกันตอนตี 2ทั้ง 5 คู่เลยนะเพื่อนๆ ก็ใครชอบคู่ไหนเชียร์คู่ไหนก็ตามเลยนะตี 2มาดูสถิติคู่แรกกันเลยนะ คู่แรกเป็นคู่ของบาร์เซโลนาแล้วก็อินเตอร์มิลานนะ ก็บาร์เซโลนาเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านอย่างเดียวนะ เพื่อนๆอยู่ที่ 55% อัตราการเสมออยู่ที่ 44% อัตราการแพ้เป็น 0 นะจ๊ะ ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด 9 นัดล่าสุดเนี่ยชนะ 5 เสมอ 4 ไม่แพ้ใครเลยนะของบาร์เซโลนาก็คือยังไม่เคยแพ้ใครในบ้านเลยจาก 9 นัดหลังสุดนะ สกอร์การลงเล่นเนี่ยมี blank อยู่ 2 นัดนะเพื่อนๆก็คือทำประตูไม่ได้อยู่ 2 นัด ที่เหลือมีสกอร์นะจ๊ะ ก็ มากสุดที่ทำได้นะใน 1 นัดเนี่ยก็คือ 6 ประตูนะ ของบาร์เซโลนาฟอร์มการเล่นในบ้านถือว่าดีเลยทีเดียวนะ ดีเลยทีเดียวของบาร์เซโลนานะสถิติโดยรวมก็ดีนะของบาร์เซโลนาเดี๋ยวมาเปิดให้ดูกัน ในส่วนของสถิติโดยรวม 20 นัดหลังสุดที่ลงเล่นนะของบาร์เซโลนาทั้งในบ้านและก็นอกบ้านที่ลงเล่นมา 20 นัดล่าสุดเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ 65% ก็ถือว่าดีเช่นกัน จะบอกว่าจริงๆแล้วสถิติโดยรวมของทุกคู่ในวันนี้นะถือว่าใช้ได้ ทุกคู่เลยที่เรายกมานะ ก็คือสถิติโดยรวมก็ถือว่า คือใช้ได้เลยอะทุกคู่นะ ไม่โดดกันมาก สูสีสูสีกันทั้งนั้นเลย ของบาร์เซโลนาเนี่ยอยู่ที่ 65% นะเพื่อนๆ ก็คือชนะมา 13 นัดเสมอ 5 แล้วก็แพ้แค่ 2 นัดเท่านั้นนะ เป็น 2 นัดที่แพ้ในบ้านนะเพื่อนๆ แพ้นอกบ้านนะ ในบ้านไม่แพ้ใครเลยนะของบาร์เซโลนา ฟอร์มการเล่นถือว่าดีเลยทีเดียวนะกับฟอร์มการเล่นของบาร์เซโลนา ในส่วนของตัวผู้เล่นของ ทีมบาร์เซโลนาในคืนนี้คิดว่าน่าจะมี ตัวผู้เล่นนะ มีไหมเนาะ โรเบโตนะ ปิเก้ อิกาเซีย อลอนโซ กาบี บุสเกต เป เปดีดัมเปเล่ เลวานดอฟสกี้นะ ฟาติ ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ตัวผู้เล่นที่หาได้ประมาณนี้นะ ทางด้านทีมเยือนอินเตอร์มิลานนะ วันนี้ เป็นอินเตอร์มิลานเนาะอินเตอร์มิลานนะ อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านเนี่ยอยู่ที่ 60% อัตราการเสมอเป็น0นะทุกคน แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 40% ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด 10 นัดนะเพื่อนๆ 10 นัดล่าสุดนะ ชนะ 6 เสมอ 0 แล้วก็แพ้ 4 นัดด้วยกัน นัดล่าสุดที่ลงเล่นนอกบ้านเนี่ยเป็นการชนะนะ ชนะด้วยสกอร์ 2-1 ส่วนสกอร์การลงเล่นแต่ละนัดเนี่ยมี blank อยู่แค่นัดเดียวนะจากการเล่นนอกบ้านนะ คือฟอร์มการเล่นนอกบ้านของอินเตอร์มิลานก็ดีใช้ได้เลยทีเดียวนะ ฟอร์มการเล่นถือว่าดีใช้ได้เลย มี blank แค่นัดเดียวนะเพื่อนๆที่เหลือมีสกอร์นะ จาก 10 นัดเนี่ยทำประตูไม่ได้อยู่นัดเดียวที่เหลือมีประตูนะ แล้วก็ทำประตูได้มากสุดอยู่ที่ 4 ประตูนั่นเองของอินเตอร์มิลาน ในส่วนของสถิติโดยรวมของอินเตอร์มิลานอยู่ที่ 55% นะ อัตราการชนะอยู่ที่ 55% ลงเล่นมาทั้งหมด 20 นัดหลังสุดทั้งในบ้านและก็นอกบ้านเนี่ยชนะมาทั้งหมด 11 นัด เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 7 นัดด้วยกันนะของอินเตอร์มิลาน เทียบกันกับบาร์เซโลนาก็ถือว่าฟอร์มของเจ้าบ้านยังดีกว่านะ ยังทรงดีกว่านั่นเอง แล้วก็ฟอร์มการเล่นในบ้านถือว่าดีมากๆเลย ก็เพราะว่ายังไม่เคยแพ้ใครมาก่อนเลยของบาร์เซโลนานะ วันนี้ก็ คิดว่าน่าจะเป็นทางบาร์เซโลนานะที่จะเปิดบ้านเก็บแต้มได้นะ ทุกคนลองไปลุ้นดู จริงๆคู่นี้น่าลุ้นมาก ในส่วนของตัวผู้เล่นของอินเตอร์มิลานก็น่าจะมีโอนาน่า แอลมาติเนส เซโก้ ประมาณนี้นะที่หาได้ในส่วนของคู่นี้ในเว็บเปิดมาที่ 3 ลูกนะทุกคนก็เราคิดว่าน่าจะสูง น่าจะต่ำขอโทษทีน่าจะต่ำคู่นี้น่าจะต่ำนะเว็บเปิดมาที่ 3 ลูกสกอร์เนี่ยไม่น่าจะเกินกันเพราะว่าสูสีกันเนาะโทษทีดูผิดทีม สกอร์น่าจะไม่สูงมากนะไม่น่าจะเกิน2ลูก3ลูกประมาณนี้อยู่แล้วนะเราคิดว่าน่าจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเปิดบ้านเก็บแต้มได้ในคืนนี้สกอร์น่าจะ ไม่สูงนะ สำหรับคู่นี้นะลองตามดูคู่นี้เราเชียร์ต่ำนะจ๊ะ คู่ที่2เป็นคู่ของ วิกตอเรียพาวเซนนะแล้วก็ บาเยิร์นมิวนิกคู่นี้วิกตอเรียพาวเซนเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านเนี่ยอยู่ที่ 87% ฟอร์มการเล่นของวิกตอเรียพาวเซนในบ้านนี่ก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวในส่วนของการลงเล่นมาทั้งหมด 8 นัดในบ้านเนี่ยชนะ 7 นัดแพ้แค่นัดเดียว เท่านั้นนะเพื่อนๆ แพ้ให้กับอินเตอร์มิลานนะ นัดเดียว ด้วยสกอร์ 0-2 นะที่เหลือชนะหมดนะจากการเล่นในบ้าน 8 นัดหลังสุดนะ ในส่วนของฟอร์มการเล่นสกอร์การลงเล่นเนี่ยมี blank อยู่ 1 นัดนะในบ้านนะ ก็คือนัดที่แพ้นั่นแหละ แพ้อินเตอร์มิลาน 0-2 ก็คือทำประตูไม่ได้นัดนั้นนัดเดียวที่เหลือที่เล่นในบ้านมีสกอร์ทุกนัด ทำประตูได้มากสุดคือ 5 ประตูนะของวิกตอเรียพาวเซนฟอร์มการเล่นในบ้านถือว่าดีเลยทีเดียวนะ ดีเลย ในส่วนของตัว สถิติโดยรวมของวิกตอเรียพาวเซนก็ดีเช่นกันนะ อัตราการชนะจาก 20 นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการทั้งในบ้านและก็นอกบ้านเนี่ย อัตราการชนะอยู่ที่ 65% ชนะมา 13 นัดนะ เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 3 นัดนะของวิกตอเรียพาวเซน ถือว่าดีเช่นกันนะสถิติโดยรวมก็ดีนั่นเอง ตัวผู้เล่น ข้ามไปน้องหาไม่เจอนะคู่นี้ <coughs> ในส่วนของทีมเยือน บาเยิร์นมิวนิกนะคืนนี้อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านอยู่ที่ 54% อัตราการเสมออยู่ที่ 27% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 18% ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด 11 นัดเนี่ยชนะ 6 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 นัดด้วยกันนะของบาเยิร์นมิวนิกนะ นัดล่าสุดที่ลงเล่นเนี่ยเสมอดอร์ทมุนด์นะ 2-2 นะ เสมอกับดอร์ทมุนด์ 2-2 สกอร์การลงเล่นแต่ละนัดเนี่ยมี blank อยู่ 1 นัดนะ มี blank อยู่แค่นัดเดียวนะจาก 11 นัดที่เหลือ 10 นัดมีสกอร์ทำประตูได้มากสุดคือ 7 ประตูนะ 7 ประตูนะเพื่อนๆที่ทำประตูได้มากสุดนะของบาเยิร์นมิวนิกนะ ฟอร์มการ เล่นของบาเยิร์นมิวนิกนอกบ้านนี่ก็ถือว่าดีเช่นกันดีมากๆเลย ในส่วนของ <coughs> สถิติโดยรวมก็ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เช่นกัน บอกว่าอย่างที่บอกไปนะวันนี้คือแต่ละคู่นี่แบบ สถิติโดยรวมคือสูสีกันนะ ไม่ได้หลุดกันมาก ของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยอัตราการชนะจาก 20 นัดหลังสุดที่ลงเล่นนะ ทั้งในบ้านและก็นอกบ้านรวมกันเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ 55% ชนะมาทั้งหมด 11 นัดเสมอ 6 แล้วก็แพ้แค่ 3 นัดเท่านั้นนะของบาเยิร์นมิวนิกถือว่าฟอร์มการเล่นดีเลยทีเดียว ดีเลยใช้ได้เลย เทียบกันกับวิกตอเรียพาวเซนวิกตอเรียพาวเซนอยู่ที่ 65% นะเจ้าบ้าน คู่นี้ก็น่าลุ้นอีกนั่นแหละนะ สกอร์เนี่ยเราก็คิดว่าไม่น่าจะสูงนะสำหรับคู่นี้เว็บเปิดมาที่ 3.5 ลูก เราคิดว่าไม่น่าจะเกิน 3 ลูกนะทุกคน เพราะว่าฟอร์มการเล่นดีทั้งคู่แล้วก็เฉือนกันทั้งคู่นะ เราคิดว่าไม่น่าจะเกิน 3 ลูกนะสำหรับคู่นี้เราเชียร์ต่ำนะจ๊ะ คู่ที่ 3 เป็นคู่ของ Glasgow Rangers แล้วก็ Liverpool นะ คู่นี้ก็น่าดูเช่นกัน <laughs> น่าดูหมดเลย แล้วก็แบบเตะเวลาเดียวกันอีกนะฮะ Glasgow Rangers เป็นเจ้าบ้านนะอัตราการชนะ จากการเล่นในบ้านอยู่ที่ 72% อัตราการเสมออยู่ที่ 9% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 40% ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด 11 นัด ชนะ 8 เสมอ 1 แล้วก็แพ้แค่ 2 นัดเท่านั้นนะสำหรับ Glasgow Rangers ฟอร์มการเล่นในบ้านถือว่าดีเช่นกันนะทุกคนดีเลยดีเลยสถิติโดยรวมก็ดีเช่นกันนะในส่วนของสกอร์การลงเล่นเนี่ยมี blank อยู่แค่นัดเดียวนะจากการเล่นในบ้าน 11 นัดล่าสุดเนี่ยมีทำประตูไม่ได้อยู่แค่นัดเดียวคือนัดที่แพ้นาโปลีนะ 0-3 ที่เหลือเนี่ยมีสกอร์นะเพื่อนๆทำประตูได้มากสุดคือ4ประตู4ประตูนะของ Glasgow Rangers ในส่วนของสถิติโดยรวมของ Glasgow Rangers ก็อยู่ที่ 60% อัตราการชนะอยู่ที่ 60% นะจาก 20 นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการทั้งในบ้านและก็นอกบ้านนะก็คือชนะมา 12 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 6 นัดก็เฉลี่ยโดยรวมอัตราการชนะอยู่ที่ 60% นั่นเองในส่วนของตัวผู้เล่นมีไหมเนี่ยตัวผู้เล่นน่าจะมีโกลสันซาลิซิกคามาล่าเดวิสประมาณนี้นะจ๊ะที่หาได้นะของGlasgow Rangers นะในส่วนของทางด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลอัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านของลิเวอร์พูลถือว่าต่ำนะอยู่ที่ 25% อัตราการเสมออยู่ที่ 25% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 50% ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด 8 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 4 นัดด้วยกันนะเพื่อนๆแพ้ 4 นัดด้วยกันชนะแค่ 2 นัดนะแต่ลิเวอร์พูลมีลุ้นนะฟอร์มการเล่นโดยรวมเขาก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ต้องไปดูการฟอร์มทีมลงเล่นในคืนนี้อีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะต้องไปลุ้นในสนามด้วยคือฟอร์มหลังๆของลิเวอร์พูลการเล่นนอกบ้านค่อนข้างตกนั่นเองนะจะบอกว่าค่อนข้างตกเลยนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับอาร์เซนอลนะ 3-2 ก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับนาโปลี 4-1 นะของลิเวอร์พูลไม่ได้ตอกย้ำนะแต่แค่แบบบอกให้ฟัง ในส่วนของสกอร์การลงเล่นเนี่ยมี blank อยู่ 2 นัดนะเพื่อนๆจาก 8 นัดนะที่เหลือ 6 นัดมีสกอร์ทำประตูได้มากสุดคือ 5 ประตูนะของลิเวอร์พูลเทียบกันก็ถือว่า Glasgow Rangers ถ้าเทียบจากสถิตินะเพื่อนๆก็ Glasgow Rangers ถือว่าได้เปรียบในเรื่องของทรงดูดีกว่าในเรื่องของสถิตินั่นเองนะจ๊ะสถิติโดยรวมของลิเวอร์พูลก็อยู่ที่ 45% นะอัตราการชนะนะจาก 20 นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านเนี่ยอัตราการชนะของลิเวอร์พูลอยู่ที่ 45% ชนะมา 9 นัดนะเสมอ 4 แล้วก็แพ้ทั้งหมด 7 นัดนะเพื่อนๆจาก 20 นัดนะ ชนะ 9 นะ เสมอ 4 แพ้ 7 นะจ๊ะ อัตราการชนะเฉลี่ยอยู่ที่ 45% นั่นเอง เทียบกันกับ Glasgow Rangers ก็ Glasgow อยู่ที่ 60% นะ ทุกคนก็คู่นี้สำหรับทีมเลือกเชียร์ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ ใครชอบลิเวอร์พูลก็เชียร์ลิเวอร์พูล ก็ถามว่ามีลุ้นไหมก็มีลุ้นนะ พอลุ้นได้นะสำหรับลิเวอร์พูลนะ ก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ต้องไปดูนะสนามทีนึงแต่ถ้าเทียบจากสถิติก็กลาสโกว์เรนเจอร์นะสถิติดีกว่านั่นเองนะจ๊ะ ก็ ลิเวอร์พูลตัวผู้เล่น ของลิเวอร์พูลก็น่าจะมีอลิสันนะโกเมส โคนาเต้ ฟานไดค์ ซิมิกาด ฟาบินโย ดิอาโก ซาลา เฟอร์มิโน ซาโตซูซาต้าขอโทษที โซต้าขอโทษทีซูนูเนสนะ <coughs> คู่นี้ในเว็บเปิดมาที่ 3-3.5 ลูกนะทุกคนเราคิดว่า น่าจะสูงนะสำหรับคู่นี้นะ น่าจะสูงนะ ก็ต้องไปดูการทำประตูอีกทีหนึ่งเนาะว่า จะเป็นยังไง เพราะว่า คือ ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยถึงจะแพ้เยอะแต่เขาก็ทำประตูได้อยู่บ้างนะ ของ Glasgow Rangers ก็ คือทำประตูได้อยู่แล้ว อย่างเงี้ย ต้องไปลุ้นในว่าทำได้กี่แต้มว่าคู่นี้เราเชียร์สูงนะจ๊ะคู่ที่ 4 เป็นคู่ของ Sporting Lisbon นะ แล้วก็ Olympique Marseille คู่นี้ Sporting Lisbon เป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านของ Sporting Lisbon อยู่ที่ 60% โทษที 60% นะ อัตราการเสมออยู่ที่ 30% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 10% ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด 10 นัด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 นัดเท่านั้นนะจ๊ะของ Sporting Lisbon สกอร์การลงเล่นมี blank อยู่แค่นัดเดียวนะเพื่อนๆ จากทั้งหมด 10 นัดเนี่ยทำประตูไม่ได้อยู่แค่นัดเดียวที่ลงเล่นนะ ที่เหลือ 9 นัดทำประตูได้ทั้งหมดนะ แล้วก็ทำประตูได้มากสุดคือ 4 ประตูนั่นเอง 4 ประตูนะเพื่อนๆ สถิติโดยรวมก็ดีนะของ Sporting Lisbon นะ สถิติโดยรวมก็อยู่ที่ 20 นัดหลังสุดที่ลงเล่นเนี่ย อัตราการชนะอยู่ที่ 50% นะ คือชนะมา 10 นัดเสมอ 5 แล้วก็แพ้ 5 นัดด้วยกันนะ อัตราการชนะอยู่ที่ 50% นั่นเอง จาก 20 นัดหลังสุด ในส่วนของตัวผู้เล่น ของ Sporting Lisbon นะ มีไหมเนี่ย น่าจะมีอูกาเตส อเล็กซานโดร ดูปอปูลอส ซานโตส เปาลินโย ตรินเซา กอนการเวส นะ ประมาณนี้ นะจ๊ะ ทางด้านทีมเยือนวันนี้เป็นโอลิมปิกมาร์เซย์นะ อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านอยู่ที่ 37% อัตราการเสมออยู่ที่ 25% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 57% ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด 8 นัดนะเพื่อนชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 3 นัด นัดล่าสุดชนะนะโอลิมปิกมาร์เซย์ชนะอองเซ่มา 3-0 นะจ๊ะชนะนอกบ้านนะฟอร์มการเล่นนอกบ้านถามว่าดีไหมก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ก็ยังใช้ได้อยู่นะเริ่มดีขึ้น นะจ๊ะจากช่วงแรกๆที่ลงเล่น ในส่วนของสถิติโดยรวมของโอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยอัตราการชนะเขาก็ใช้ได้เหมือนกันเท่ากันกับของ Sporting Lisbon เลยคือ 50% นะจาก 20 นัดหลังสุดชนะมา 10 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 7 นัดด้วยกัน ฟอร์มการเล่นสถิติ การชนะเนี่ยอัตราการชนะเท่ากันเลยกับ Sporting Lisbon เจ้าบ้านนะก็คือ 50% นั่นเองยังพอได้ลุ้นนะคู่นี้ก็ได้ลุ้นเช่นกันน่าลุ้นทุกคู่เลยทุกเพื่อนๆ คืนนี้ก็ต้องเลือกดูทีมที่ชอบแล้วล่ะ ใครชอบทีมไหนก็ต้องไปอยู่เชียร์ทีมนั้น แต่ในเรื่องของสกอร์นะเราก็มาลุ้นตามนี้กันเลยในส่วนของตัวผู้เล่นของโอลิมปิกมาร์เซย์ก็น่าจะมีโลเปสนะบาเลตี้ กาเบโลกาโบเล่โทษทีเกนดูซีรองเยียกอสันอันเดอร์ซานเซสประมาณนี้นะ อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะชื่อ <laughs> ในส่วนของ คู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาที่ 2.5 ลูกนะทุกคนเราคิดว่าน่าจะสูงเช่นกันนะสำหรับคู่นี้นะน่าจะสูงเช่นกันนะสำหรับ Sporting Lisbon แล้วก็โอลิมปิกมาร์เซย์นะ สูงไปเลยเป็น2คู่คู่เมื่อกี้กับคู่นี้นะที่เราเชียร์สูงนะคู่สุดท้ายเป็นคู่ของสเปอร์แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตนะคู่นี้สเปอร์เป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านของสเปอร์อยู่ที่ 87% ดีมากๆเลยทีเดียว อัตราการเสมอเป็น0นะทุกคนแล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 12% ก็คือลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด8นัดชนะ7แพ้แค่นัดเดียว ฟอร์มการเล่นของสเปอร์ถือว่าไม่ตกนะจ๊ะดีเลย สถิติโดยรวมก็ดีเช่นกันนะ ของสเปอร์เนี่ยสกอร์การลงเล่นเนี่ยมีสกอร์เกือบทุกนัดมี blank อยู่แค่นัดเดียวนะมี blank อยู่นัดหนึ่งนะที่เหลือมีสกอร์ทุกนัดทำประตูได้มากมากสุดคือนัดล่าสุดนะก็คือชนะเลสเตอร์ซิตี้ 6-2 ชนะมาด้วยสกอร์6ประตูนั่นเอง ในส่วนของสถิติโดยรวมของสเปอร์เนี่ย20 นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการทั้งในบ้านและก็นอกบ้านเนี่ยชนะมา 12 นัดเสมอ 5 แล้วก็แพ้ 3 นัดด้วยกันนะ อัตราการชนะอยู่ที่ 60% นะจาก 20 นัดหลังสุดนะ ตัวผู้เล่น ของสเปอร์เดี๋ยวนะ ตัวผู้เล่นของสเปอร์ น่าจะมียอริสนะโรเมโรไดเออร์เลงเลส เอเมอร์สันฮอยเบิร์กเบนตันคูเปส ริชาร์ลิสันนะประมาณนี้ ทางด้านทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ต อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ที่ 58% นะเพื่อนๆ อัตราการเสมออยู่ที่ 25% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 16% ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด 12 นัดเนี่ยชนะ 7 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 นัดด้วยกัน นัดล่าสุดที่ลงเล่นของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยคือแพ้นะ แพ้ 3-0 แพ้ด้วยสกอร์ 3-0 นะ สกอร์การลงเล่นแต่ละนัดของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย 1 2 3 4 มี blank อยู่ 4 นัดนะจากทั้งหมด 12 นัดที่เหลือ 8 นัดมีสกอร์นะเพื่อนๆทำประตูได้มากสุดคือ 5 ประตูนะจ๊ะ ถือว่ายังดีอยู่นะของแฟรงก์เฟิร์ตก็ถือว่าใช้ได้เลย ใช้ได้อยู่นะจ๊ะ ในส่วนของ สถิติโดยรวมของแฟรงก์เฟิร์ตก็ดีเช่นกันอยู่ที่ 50% นะ20 นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านเนี่ยชนะมา 10 นัดเสมอ 5 แล้วก็แพ้ 5 นัดนะ อัตราการชนะของแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ที่ 50% นั่นเองจาก 20 นัดหลังสุดนะ เทียบกันกับสเปอร์เนี่ยก็ น้อยกว่าสเปอร์นะ10% ของสเปอร์อยู่ที่ 60% นะ อัตราการชนะของแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ที่ 50% ก็คู่นี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเฉือนๆนะในคืนนี้เราคิดว่าไม่น่าจะสูง น่าจะออกต่ำนั่นเองนะ ตัวผู้เล่นน่าจะมี ฮาเซเบนะ จาคิส คนอฟ ลินสตอม โคโลมูอานิ ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับตัวผู้เล่นของแฟรงก์เฟิร์ตนะ คู่นี้ในเว็บเปิดมาที่ 2.5 ถึง 3 ลูกทุกคน 2.5 ถึง 3 ลูก เราคิดว่าไม่น่าจะเกิน 2 ลูกนะครับคู่นี้นะ น่าจะเป็นทางสเปอร์ที่จะเปิดบ้านเก็บแต้มได้ในคืนนี้ แต่ว่าแฟรงก์เฟิร์ตก็น่าลุ้นทำประตูได้อยู่แล้วนะ พอได้ลุ้นนะ สำหรับคู่นี้นะเราเชียร์ต่ำนะจ๊ะ สรุปให้ดูทั้ง 5 คู่วันนี้ที่เรายกมานะจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของบาร์เซโลนาแล้วก็อินเตอร์มิลานนะ คู่นี้เว็บเปิดมาที่ 2-2.5 ลูกเราเชียร์ต่ำนะจ๊ะ คู่ที่ 2 เป็นคู่ของวิกตอเรียพาวเซนแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกคู่นี้เว็บเปิดมาที่ 3.5 ลูกเราก็เชียร์ต่ำนั่นเอง คู่ที่ 3 เป็นคู่ของ Glasgow Rangers นะแล้วก็ลิเวอร์พูลคู่นี้เว็บเปิดมาที่ 2.5 ลูก เราเชียร์สูงนะ คู่นี้เชียร์สูงนะจ๊ะ คู่ที่ 4 เป็นคู่ของ Sporting Lisbon นะกับ Olympique Marseille คู่นี้เว็บเปิดมาที่ 2.5 ลูกเช่นกัน เราก็เชียร์สูงเช่นกันนะสำหรับคู่นี้นะ คู่สุดท้ายเป็นคู่ของสเปอร์แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ต คู่นี้เว็บเปิดมาที่ 2.5 ถึง 3 ลูกเราเชียร์ต่ำจ้า ทั้ง 5 คู่ตามนี้เลยก็ต่ำ 3 คู่แล้วก็สูง 2 คู่นะเพื่อนๆลองตามดู แต่ละคู่น่าดูมากๆเลยอะทุกคน ใครชอบคู่ไหน คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ก็ อยากรู้ว่าเพื่อนๆดูคู่ไหนบ้างในคืนนี้เนี่ย อยากจะเชียร์คู่ไหนบ้างประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ที่ติดตามและรับชมจนจบนะ ฝากตามด้วยนะเพื่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีจ้า